อ่ะฮาโลวีนก่อนแล้วกัน โอ้โห นี่ถ้าได้ godly แล้วด่านกากขึ้นมานี่คือแบบ โบ๊ะนี่ไง ดูดิ ดูดวงดิ โอ้โห เกลือ มีตั้งเยอะแต่ได้ลิง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมนะครับ iuccc นะครับวันนี้ผมจะมาทำในสิ่งที่เรียกว่าการทดลอง Soft Pity นี่เองนะฮะ นะครับวันนี้ผมจะมาลอง Soft Pity ของการสุ่ม Cosmic Godly กันนะฮะนี่อย่างที่เห็นเลยผมมีประมาณ เก้าสิบฮะเก้าสิบ ขวดนะประมาณ เก้าสิบสี่ ขวดถ้ารวมแบบว่าย่อยๆด้วยเนาะก็มีประมาณ เก้าสิบ ขวดนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะลองดูนะว่าเอ่อ Soft Pity เนี่ยมันมันช่วยจริงหรือเปล่าอ่ะอันนี้มาเริ่มจากหนึ่งกันเลยดีกว่าว่าผมสุ่มยังไงได้บ้างโดยผมจะมีสูตรว่าสุ่มเนี้ยสี่สิบ อันก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยมาสุ่มแบบรีวายเอ้ยสุ่มอันนี้สี่สิบ อันแล้วค่อยมาสุ่มรีวายแล้วมาสุ่มหนวดขาวเนาะเพราะหนวดขาวจะแบบว่าได้ได้ godly เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าระหว่างนี้ไม่รู้ว่าสุ่มได้ godly หรือเปล่าอ่ะมาลองดูกันว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ godly ตัวหนึ่งนะฮะไป let's go เลยดีกว่าไปซึ่งถ้าได้ godly เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะตอนนี้ผมก็อยากได้ godly อยู่เหมือนกันหนวดขาวรีวายแล้วก็มากิมะเนาะส่วนกรผมมีเรียบร้อยเป็นเป็นกร godly กับอุลาละเนาะเนี่ยให้ดูเนี่ยกร godly มีแล้วอะไรอย่างงี้อยากได้ตัวอื่นนะครับไปลุยยาวๆเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง let's go อ่ะตอนนี้ก็เป็นตัวที่ยี่สิบใช่ไหมมาดูดิว่าผมได้ godly หรือเปล่าเมื่อกี้คือผมไม่ได้ดูนะโอเคยังไม่ได้ godly เนาะก็ต่อต่อนะฮะต่อจนกว่าจะหมดผมอืมจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีไหมไม่เอาไปลิงยาวๆสี่สิบตัวสี่สิบตัวนี้ภาวนาว่าอย่าได้ godly เนาะ <laughs> ไม่งั้น Soft Pity มันจะแบบว่าลดโอกาสอะไรเงี้ยไปอีกยี่สิบตัวไป let's go อ่ะเหลืออีกสองตัวภาวนาอย่าเพิ่งได้ godly นะครับโอ้โหถ้าได้ godly นี่คือแบบ สวยจัดอะแค่นั้นเลยโป๊ะดอกแรกยังไม่ได้ godly ถามว่าทำไมถึงไม่อยากได้ godly ใช่ไหมลิงได้ godly มาเนี่ย Soft Pity โอกาสผมที่แบบมากๆมันจะลดลงเหลือศูนย์เลยตอนนี้สุ่มมาสี่สิบฟองเหลืออีกตัวเดียวอย่าได้ godly อย่าได้ godly ไปอือหือไม่มี godly สวยอ่ะตอนนี้ผมสุ่มกระป๋องได้ประมาณสี่สิบกระป๋องแล้วซึ่งไม่มี godly ทีใช่ไหมหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าอ่ะมานั่งดูกันโอเคเท่าที่ดูมาก็คือยังไม่ได้ทีเห็นไหมยังไม่ได้ godly ทีหลังจากที่ผมสุ่มอุลาละไปนะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ godly ทีเนาะโอเคหลังจากนี้แหละโอกาสน่าจะเพิ่มขึ้นแบบอย่างสูงมากเลยนะ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวพอหลังสุ่มห้าสิบ ตัวไปอ่ะผมจากเหลือห้าสิบตัวก็คือของอ่ะมาสุ่มเล่นๆก่อนไหมอ่ะสุ่มด่านก่อนก่อนก็ได้มาเล่นๆอยู่อีกประมาณเหลือกี่อันอ่ะฮาโลวีนก่อนแล้วกันโอ้โหนี่ถ้าได้ godly แล้วด่านกากขึ้นมานี่คือแบบโบ๊ะนี่ไง ดูดิ ดูดวงดิ โอ้โห เกลือ มีตั้งเยอะแต่ได้ลิง มา Demon Slayer โอ้โห หวั่นไหววะอยากได้กอไม่อยากได้ godly ถ้าได้ godly มันนี่คือแบบซึมอะเพราะว่าอยากได้ด่านใหม่มากกว่านะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าสมมติแบบว่าผมได้ godly มาแล้วแล้วสุ่มแบบว่าภายในห้าอันจะมี godly ออกไหมมันแล้วแต่ดวงเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงคนเลย ส่วนผมเป็นคนดวงดวงเสียงเคงอยู่แล้ว <laughs> มันก็เลยจะแบบว่าออกยากหน่อย อ่ะเหลืออีกสองอันสุดท้ายที่เอาไว้สุ่มเล่น โบ๊ะไม่มี godly สวย กียูอ่ะก่อนอุราระมีแล้วมีแล้วโกโจยังไม่มี godly ถ้าได้ godly แล้วเป็นโกโจนี่คือโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือซึมนะฮะ โอเค สวยไม่มี godly ที ตอนนี้เหลือในกระเป๋าของผมนะ เหลือ cosmic ประมาณ ห้าสิบ ตัว อ่ะ พอไหม พอ ห้าสิบ ตัว มาดูกันว่าผมจะได้ godly กับเขาหรือเปล่า ผมสุ่มมาแล้วประมาณ อ่ะ มา มาดูล่าสุดกันเลยดีกว่านะ ว่าผมสุ่มไปแล้วกี่ตัว ทั้งหมดแล้วผมสุ่มหลังจากที่ผมได้ godly ของอุราระมานะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามยี่สิบสองยี่สิบแปดสามสิบสี่หกสี่สิบสี่สิบหกห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบหกตัวนะ มาดูกันว่า โอ้โห เพิ่มโอกาสขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะดวงซวยให้ผมหรือเปล่า แบบว่าไม่ออกเลยสักอันนะ อันนี้ฟาร์มมาค่อนข้างนานขอแค่เป็นกัปตันกับมากิมะก็พอ ไป ยาวเลยโอเคฮะ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ ตัวที่เรียบร้อยฮะ ซึ่งผมไม่รู้นะได้ cosmic หรือเปล่าต้องมาลองดูกันไป โอ้โห ลงโจ้งฮะ ไม่มี cosmic นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร หนวดขาว แก้มือให้ผมหน่อย ยี่สิบ อัน let's go ยาวๆโอเคฮะ ตอนนี้หนวดขาวก็เสร็จเรียบร้อยฮะ ทั้งหมด เก้าสิบ ตัววันนี้ มาดูกันว่าจะได้ godly กับเขาบ้างหรือเปล่า โอ้โห โล่งโจ้งว่ะทุกคน โอ้หน้ามืดว่ะ เออเรียบร้อยฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มี godly ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห หน้ามืดใช้ได้แต่ว่าไม่เป็นไร มันก็คือเกมที่เรียกว่าการเกมสุ่มเกลือนั่นเอง ทำไมผมพูดไม่รู้เรื่องวันนี้ เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ Goodbye see you ครับผม